อาจารย์ประจำวิชานะครับ ครับกลุ่มของผมนะครับ จะมานำเสนอระบบการประกันคุณภาพ การศึกษาภายในสถานศึกษาโรงเรียนขามทะเลสอวิทยาครับ ครับสมาชิกในกลุ่มนะครับ1นะครับนายเศรษฐวุฒิสุวรรณมาลีนะครับ2นายรัฐพลสุโคตร3นายเกียงศักดิ์ยิ้มนาค4นายดิษณันเวยขุนทศ5นายพระลาดอนบินศรี6นายพงศธรศรีวิพัฒน์7นายสุชัยพันธิพัฒน์ ข้อมูลพื้นฐานประวัติโรงเรียนขามทะเลสอวิทยา โรงเรียนขามทะเลสอวิทยาจัดตั้งขึ้น อันเนื่องจาก มาจากคณะกรรมการประกอบด้วยข้าราชการอำเภอกรมการศึกษาภิบาลสมาชิกสภาจังหวัดกำนันผู้ใหญ่บ้านและราษฎรในอำเภอ ขามทะเลสอได้ปรึกษากันเพื่อจัดตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอขามทะเลสอ และต้องหาที่ดินได้ประมาณ 35 ไร่ตามที่กรมสามัญศึกษากำหนด หลังจากได้สำรวจพื้นที่แล้วปรากฏว่า มีพื้นที่ว่างอยู่ระหว่างสถานีตำรวจภูธรอำเภอขามทะเลสอและโรงเรียน รัฐ ราชรังสรรค์ประมาณ 33 ไร่ 2 งาน 7 27 ตารางวาที่ดินดังกล่าวเป็นของนางทวาร ไตสูงเนินและนายเลี่ยม เนตรสูงเนิน ซึ่งอุทิศให้แก่ทางราชการโรงเรียนและทางราชการ สงวนไว้เพื่อก่อสร้างและต้อง ขอบริจาคพื้นดิน ทางทิศตะวันตกของแปลงนี้อีกประมาณ 5 ไร่ ก็จะครบตามกำหนดของกรมสามัญศึกษา และจัดตั้งโรงเรียนได้ คณะกรรมการดังกล่าวจึงพร้อมใจกันขอบริจาคพื้นที่จากเจ้าของที่ดินจำนวน 8 รายคิดเป็นที่ดิน 1 ไร่ 1 งาน 49 ตารางวา รวมถึงที่ดินบริจาคทางด้านทิศตะวันออกและทางสาธารณะแล้ว 35 ไร่ 26 ตารางวา ตามนส3ก เลขที่ 221 เล่ม 3 หน้า 21 เลขที่ 308 เลขทะเบียนราษที่ราชพัสดุ 37235 โอนให้กระทรวงคลังเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2522 ต่อมาได้ทำเป็นโฉนดที่ดินทำโฉนดเลขที่ 6920 เล่มที่ 70 หน้า 20 เลขที่ดิน 699 ตำบลขามทะเลสออำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา คณะกรรมการดังกล่าว จึงเสนอทางราชการเพื่อจัดตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอไปยังกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงศึกษาธิการได้อนุมัติตามเสนอโดยประกาศสังกัดกองการมัธยมกรมที่ตั้ง กรมที่ตั้งโรงเรียนประจำอำเภอขามทะเลสอสังกัดกองการมัธยม กรมสามัญศึกษาเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พศ 2517 โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนขามทะเลสอ วิทยา จัดตั้งอยู่เลขที่ 109/2 หมู่ 2 ถนนโคกกวดโนนไทย ตำบลขามทะเลสอ อำเภอขามทะเลสอ 30280
พื้นที่ตั้งเลขที่ 109/2 หมู่ที่ 2 ถนนโคกกวดโนนไทย ตำบลขามทะเลสอ อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา รหัสไปรษณีย์ 30280 หมายเลขโทรศัพท์ 044 397 229 สำหรับสังกัดโรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมนครราชสีมา สพมนม วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา เสริมสร้างทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 เน้นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเทียบเคียงมาตรฐานสากลดำรงตนอย่างมีความสุข สำหรับข้อมูลบุคลากรนะครับจำนวนบุคลากรปัจจุบันทั้งหมด 65 คน ผู้บริหาร 2 คน ครู 48 คน ครูชาย 14 คน ครูผู้หญิง 34 คน ครูอัตราจ้าง 6 คน ผู้ชาย 4 คน ผู้หญิง 2 คน ครูผู้ทรงค่าแผ่นดิน 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ลูกจ้างชั่วคราว 5 คน สำหรับข้อมูลนักเรียนจำนวนนักเรียนทั้งหมด 960 คนครับ
ต่อไปเป็นผลงานดีเด่นนะครับ 1. รางวัลเหรียญทองการแข่งขันเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ม.4 ถึงม.6 โรงเรียนขามทะเลสอวิทยา สพมนครราชสีมานะครับระดับ ชาติ 2. การแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็กประจำปี 2563 ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ 3. การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 41 อุดร เกมประจำปี 2563 รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง 4. การแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนเอสโคล่าประจำปี 2565 ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง 5. การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 12 ประจำปี 2566 ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง 6. การแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน PEA ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 18 ประจำปี 2565 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐา เจ้ากรมสมเด็จพระเทพราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง 7 การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 43 ประจำปี 2567 กระบี่เกมได้รับรางวัลชนะเลิศแชมป์4สมัยซ้อนครับ
ผลประเมิน ภายนอกจากสมศนะครับสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชนจะจัดให้มีการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 พ.ศ. 2559 ครับถึง 2563 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2562 ครับ ประกาศสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การ มหาชนที่ 46 2562 ครับ เรื่องรายงานชื่อสถานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ขอรับการประเมินคุณภาพภายนอกครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2562 สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชนครับ จะจัดให้มีการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 พ.ศ. 2559 ถึง พ.ศ. 2563 ครับ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2562 โดยหน่วยงาน ต้นสังกัดครับ จัดส่งรายงาน ชื่อสถานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานมาให้สำนักงาน ในการนี้สำนักงานขอแจ้งรายชื่อสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ขอรับการประเมินคุณภาพภายนอก ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2562 ในสังกัดสำนักงานการศึกษา กรุงเทพมหานครจำนวน 333 แห่ง และสังกัดสำนักงานคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 442 แห่ง รวมจำนวนทั้งสิ้นนะครับ 755 แห่ง โรงเรียนขามทะเลสอวิทยานะครับ อยู่อันดับที่ 145 ความสนใจ ของโรงเรียนขามทะเลสอวิทยานะครับ ผลิตนักตบทีมชาติมากมายครับ สร้างคนจบออกไปแล้วไม่ต่ำกว่า 500 คน ในช่วงเวลา 4 ทศวรรษครับที่ผ่านมา สมาชิกทุกคนครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันครับล้วนมี ส่วนขีดเขียนหน้าจารึกประวัติศาสตร์อีกบทหนึ่ง ให้แก่องค์การกีฬาระดับนักเรียนของไทยครับ ก็ขอจบการเสนอครับเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ